JK โน๊ะสวัสดีค่ะ บ้านสวยๆทำเลดีด้วยนะคะ อยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์ 2 ด้านเลยนะคะ ที่ดินโฉนดค่ะ การเดินทางที่สะดวกตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ อยู่ที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุกท่าน อยู่ตำบลสันมหาพนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะสำหรับการรีโนเวทใหม่ๆก็สวยนะคะ อยู่ติดถนนในหมู่บ้าน เนื้อที่ขนาด 125 ตารางวาค่ะ ราคาเพียง 750,000 บาทเท่านั้นนะคะ เหมาะสำหรับการรีโนเวทก่อนนะคะ รีโนเวทตกแต่งเพิ่มเติมติดฝ้าสักนิดก็จะสวยงามน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะ เป็นบ้านไม้กึ่งปูนค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีห้องโถง มีห้องครัวนะคะ สภาพเบื้องต้นคือตามในรูปนี้เลยค่ะทุกท่าน การเดินทางสะดวกสบายอยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ 2 ด้าน อยู่ใกล้ทั้งตลาด โรงเรียน ตัวอำเภอ และยังอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆแห่งอีกด้วยนะคะ สนใจแปลงนี้ค่ะ 750,000 บาท ราคาเบาๆ ซื้อเก็บไว้อยู่อาศัยก็ได้นะคะ หรือจะเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชม ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนะคะสำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ